สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
ทำเอาแฟนๆ ฮือฮาไม่น้อยเมื่อล่าสุด ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมา พระเอกหนุ่มตงตง กฤษกร ได้เผยภาพที่ดินผืนงามติดถนนที่จังหวัดกาฬสินธุ์ของตนเอง พร้อมข้อความระบุว่าประกาศขายที่ดินของผมเอง จำนวนประมาณ สิบสอง ไร่ แบ่งขาย เจ็ด ไร่และ สี่ ไร่ จังหวัดกาฬสินธุ์ ใครสนใจ ดี เอ็ม มาได้เลยครับ งานนี้ก็มีหลายคนเข้ามาคอมเมนต์ชมว่าที่ดินผืนงามแถมติดถนนแบบนี้ก็ต้องราคาดีแน่ๆ บางก็อวยพรขอให้ตงตงเดอะสตาร์ขายที่ให้ได้ไวๆ ราคาปังๆบ้าง บางก็บอกว่าเห็นมานานเพิ่งรู้ว่าที่ดินผืนนี้เป็นของตงตง บางก็แซวว่าแบบนี้ต้องเรียกเสี่ยตงแล้ว นอกจากนี้ยังมีคนที่เสียดายแทนบอกว่าไม่น่าขายและมีคนเข้ามาคอมเมนต์ทักว่าส่วนมากเขาอยากเก็บไว้ประกาศขายน่าเสียดายจังที่สวยด้วย ก่อนจะมีแฟนคลับของตงตงเข้ามาตอบโต้บอกว่าที่ดินผืนนี้ไม่ใช่มรดกแต่น่าจะเป็นที่ดินที่ตงตงเก็บเงินซื้อไว้ก่อนหน้านี้มากกว่า
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright ที วี
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ